สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะมา <laughs> หลังจากที่เรา ทำมะเขือเสร็จนะคะ เดี๋ยวบีจะตัดมาเป็นอีกคลิปนะคะ ก็คือบีจะ มาเก็บพริกที่อยู่ ที่สุกนะคะ บีจะเก็บออกเสร็จ แล้วบี จะใช้ตัวนี้ค่ะ บีจะใช้ตัวนี้เหมือนกันพ่น ฉีดพ่นใต้ใบพริกนะคะ บีจะเก็บเม็ดพริกที่สุกที่เหลือนกกินนะคะ <laughs> บีจะเก็บพริกออกใส่ตะกร้านี้นะคะ เราจะเก็บพริกใส่ตะกร้านี้เสร็จ แล้วเราจะมาพ่น ด้วยสเปรย์ตะไคร้หอมนี่นะคะ เพราะว่า บีว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ บีไม่มีทางเลือกอีกแล้วเพื่อนๆค่ะ <laughs> บีอยากทดลองมาก ถ้าบีเห็นแบบนี้นะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยว บีขอเวลาเก็บพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพริกเรา มีเยอะขนาดไหนนะคะ ที่สุกอยู่บนต้นนะคะ ทั้งๆที่มีเพลี้ยกินนะคะเพื่อนค่ะ จะดูว่าพริกมีเมล็ดเยอะไหมนะคะ อันนี้เพลี้ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ <laughs> กล้องบีดเขาเรียกอะไรอะ ขาตั้งกล้องบีดมีปัญหานะคะ บีดบอกตรงๆ บีดยังไม่ซื้อใหม่เนาะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตก บีก็เลยถือโอกาสมาถ่ายตอนนี้ เพราะว่าถ้าถ่ายตอนเย็นจะมี เสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านนะคะ บีก็เลยไม่มีทางเลือกนะคะ บีก็เลยต้องถ่ายเวลานี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวบีจะโน้มกิ่งเขาลงมาให้ดูนะคะว่า นี่ ก็จะมีเม็ด อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะย้อนแสงเนาะ ก็จะมีเม็ดที่สุกแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ต้องโน้มกิ่งลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูข้างบนมันจะรู้ว่าเขามี ถ้าดูข้างล่างจะมองไม่เห็นเนาะนี่ บีจะเก็บพริกแบบนี้ออกให้หมดนะคะ ที่เขาสุกเนี่ย ถ้าดูข้างบนจะรู้ว่ามีเม็ดเยอะมาก ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่านี่พริกก็ค่อนข้างจะสูงบีจะ แบบ เอาไปแบบนี้เลยนะคะ แบบว่าไม่รู้ จะเห็นไหมนะคะ เขาสูงมากค่ะ เขาสูง สูงจริงๆอ่ะ บีต้องโน้มกิ่งลงมา ถ้าบีจะเก็บจริงๆ บีต้องใช้บันได แต่บีจะโน้มกิ่งลงมาเก็บนะคะ เก็บเม็ดสีแดงออกให้หมดก่อน แล้วบีจะพ่นสเปรย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนค่ะ ขอบีเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะโน้มกิ่งลงมาตรงนี้นะคะ บีเก็บแล้วเขาออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบีจะใช้กรรไกรตัดดีกว่าเนาะบีเก็บไม่ค่อยถนัดเลยเนาะแบบนี้ เดี๋ยวบีจะไปเอากรรไกรมาตัดนะคะ กินที่ตายไปแล้วลูกเนาะ โอ้ย ลมแรงเย็นดีมากเพื่อนๆเจ้าขา อากาศดีมากบ้านบี เก็บแบบทุลักทุเลเพื่อนๆค่ะ โอ้ย มันสูงมากเนาะเก็บยาก เก็บกินยาก เพื่อนบอกว่าอะไร เพื่อนบอกว่าบีทำไมชอบพูดอึ โอ้ตาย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 หัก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 คุณผู้ชมเจ้าค่ะ เพลี้ยบินหนีหมดแล้ว จะได้ฉีดเพลี้ยไหม เพลี้ยบินหนีหมดแล้วค่ะ เราจะมาเก็บพริกกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เหลือนกกินนะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บีไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ เสียงเบาก็จะไม่บีนะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บีดเก็บออกมาได้เท่านี้เนาะ บีดเก็บไม่ถนัดนะเขาอยู่สูงเกินไปอะ แล้วบีดกลัวกิ่งเขาหักเนาะ แล้วบีดก็จะพ่นด้วยสเปรย์ตะไคร้หอมนะคะ ในใบเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปพ่นกันนะคะเพื่อนค่ะ เอาพริกวางไว้ก่อนเนาะ บีดจะใช้สเปรย์เนี่ยฉีดพ่นลงไปใต้ใบพริกนะคะ ให้เขาหนีเนาะ อันโน้นพ่นไม่ได้เนาะ อันโน้นสูงมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ